เล่นกับน้องดีๆไม่เอาไม่เอา พิตต้า <laughs> พิตต้า ไก่กอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อยเร็ว กอดน้อง กอดน้องแล้ว กอดน้องหน่อยกอดน้องเลยกอดน้อง
มีมี มาม่าชี
ไม่เอา กอดน้องก่อน
มาม่าชี
ฮะ
มาม่าชี ป๊ามาม่าชี มาม่า
กอดน้องก่อน kiss kiss ตาต้าเร็ว kiss kiss ก่อน พิตต้าค่ะ ทำอะไรอยู่ พิตต้า พิตต้า โอ๊ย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  พิตต้าช่วยด้วย ไอเฮียทำอะไรเนี่ย เอ้ยพิตต้า ดูที่พิตต้าจะยืนลูกพิตต้าจะยืน ไหนพิตต้าพิตต้าจะยืน อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง เดี๋ยวไงหลัง น้องวินหัวปกปกนะ หัวปกปก วิน